สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีพิจิกนะคะวันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะเป็นดวงภาพรวมนะคะค่ะอาจารย์เปิดดวงไว้แล้วนะคะก็มาดูการอ่านไพ่ไปพร้อมกับอาจารย์เลยนะคะจะดูไพ่นำดวงก่อนนะคะหรือถือเป็นไพ่โชคลาภเลขนำโชคของชาวราศีพิจิกค่ะนะคะจะได้ไพ่นะคะเลขเก้าเจ็ดหนึ่งนะคะสำหรับเลขนำโชคและเป็นไพ่นำดวงแนะนำดวงว่ายังไงนะคะ เป็นภาพเด็กนะคะร้องไห้แล้วมีมือหนึ่ง ดึงเสื้อเขาไว้นะคะจากหน้าไพ่มันแปลว่าถูกขัดใจได้นะคะ เพราะฉะนั้นชาวพิจิกอาจจะมีปัญหาถูกขัดใจก็ได้นะคะมีคนที่จะเหนี่ยวรั้งเราไว้อยู่นะคะแต่ถ้ามองในแง่ดีอาจารย์มองไพ่อ่ะ การเสริมดวงของคุณเป็นภาพ คู่สามีภรรยาภาพผู้ชายกำลัง ถือ ถือร่มนะคะกางร่มให้ ผู้หญิงนะคะฝนกำลังตกกระหน่ำอยู่นะคะถ้ามองก็แสดงว่า อาจจะแปลว่าคุณยังมีคนคอยช่วยเหลือ คอยอุปถัมภ์ค้ำจุนอยู่นะคะเพราะฉะนั้นไอ้ที่เป็นภาพคนดึงเหนี่ยวรั้งถูกขัดใจก็อาจจะแปลว่าคุณอาจจะเจอปัญหาอะไรแล้ว ไม่ปลอดภัยก็เลยมีคนเขาเรียกว่าทัดทานไว้ มีคนคอยดึงเราไว้ไม่ให้เรานอกลู่นอกทางหรือทำอะไรที่มันผิดพลาดก็ได้นะคะอาจารย์มองเป็นประเด็นนั้นนะคะทีนี้ไพ่อย่างนี้เสริมดวงด้วยการ ซื้อร่มสีดำนะคะสีดำหรือสีเทานะคะ ถวายนะคะพระภิกษุสงฆ์ที่วัดได้เลยนะคะจะเสริมดวงได้นะคะ โอเคค่ะเรามาดูไพ่ประจำตัวหรือ ไพ่ตำแหน่ง เขาเรียกว่าตนุลักษณ์หรือลัคนาได้ไพ่สตาร์ค่ะ ไพ่สตาร์ชุดนี้นะคะจะเป็นภาพผู้หญิงกำลังเทน้ำ นะคะในมือถืออ่าเหมือนลักษณะเหมือนเหยือกน้ำนะคะ กำลังเทน้ำเป็นการเติมเต็มนะคะไพ่ใบนี้หรือเป็นการเขาเรียกว่า balance อารมณ์เป็นการชั่งน้ำหนักเป็นการ เอ่อ control ตัวเองก็ได้และเป็นการที่จะช่วยเหลือคนอื่นก็ได้ด้วยไพ่ใบนี้นะคะสำหรับ Star ใบนี้ถือว่าสวยงามนะคะเพราะด้านหลัง จะมีพลังงานของแสงพระอาทิตย์ที่ เจิดจ้า อ่าเหมือนได้รับพลังงานดีๆจากพลังจักรวาลพิเศษได้นะคะอ่าถือว่าดีนะคะใบนี้สวยงามมาก นะคะเพราะฉะนั้นปัญหาในไพ่สำหรับเดือนพฤศจิกายน ของชาวพิจิกที่อาจารย์มองเห็นนะประเด็นแรกเลยอาจารย์มองเป็นเรื่องงาน ตำแหน่งการงานขึ้นห้าไม้เท้านะคะ อ่านี่นะคะตำแหน่งการงานกัมมะ และตำแหน่งด้านหน้าลัคนาเป็นสิบดาบ เพราะฉะนั้นอาจจะมุมมองในแง่ของการงานของชาวพิจิกอ่ะบางท่าน โดยเฉพาะคนที่ทำงานเป็นทีมเวิร์กห้าไม้เท้าความวุ่นวายแปลว่าถูกเนี่ยแหละค่ะขัดอ่าขัดใจขัด ขัดแย้งกัน ไม่จอยกันนะคะ The Hangman ก็แปลว่าความทุกข์ นะคะก็กลายเป็นว่าชาวพิจิกบางท่าน ไม่มีเอ่อเขาเรียกว่าความสุขกับการที่จะทำงานกับทีมนี้ เพราะฉะนั้นไพ่ Star อาจจะเป็นการโยกย้ายการ move การเปลี่ยนแปลงได้ไพ่ด้านหลังลัคนาเป็นไพ่ Page of Wands การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆและยิ่งในดวงมีหนึ่งไม้เท้าเพราะฉะนั้นบางท่านมีโอกาสสูงนะคะในการ ลาออกและเปลี่ยนงานก็มีหรือบางท่านก็อาจจะแค่ เปลี่ยนเขาเรียกว่าทีมงานก็ได้อาจจะไม่ถึงขั้นออกก็ได้นะคะ เพราะว่าเราดูตำแหน่งหัวหน้าดีเจ้านายยังดีอยู่ก็คือ ไพ่อัศวินถ้วยในภพสุภะนะคะ หรือภพสุภะยังแปลว่าการเดินเรื่องเอกสารที่รอมานานนะคะ The Hangman วิยืดเยื้อเมื่อไหร่จะเสร็จสักที สิบดาบจะให้ความหมายดีในแง่ของการจบปัญหาค่ะ เพราะว่าขยายด้วยไพ่ อัศวินไม้กับ Star นี่เองนะคะเพราะว่าอัศวินไม้อยู่ตำแหน่งสาชะสามารถเขาเรียกว่า โยกนะคะตำแหน่งโยกตำแหน่งที่สามไม่ว่าจะอยู่ด้านหน้าหรือหลังลัคนานะคะสามารถถึงตัวตนของชาวพิจิกได้นะคะก็ถือว่าโอเคนะคะ ก็จะมีการ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีได้นะคะอาจารย์มองประ, ประมาณนั้นถ้ามีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนาะ อืม แล้วก็ตำแหน่งการเงินเป็นไพ่สิบดาบเนี่ย ถ้าเป็นใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับ เอ่อเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาล ไม่ว่าคุณจะเป็นแค่พนักงานในโรงพยาบาลในคลินิก นะคะ คุณเป็นแพทย์เป็นพยาบาลก็ถือว่าถูกดวงจะมีรายได้จากอาชีพพวกนี้หรืออาชีพเกี่ยวข้องกับ การก่อสร้างนะคะการ เอ่อเกี่ยวข้องกับเคมีน้ำมันอ่าเกี่ยวข้องกับเหล็กโลหะพวกนี้ถือว่าจะมีรายได้ดีๆเข้ามานะคะหรือขายประกันอะไรอย่างเงี้ยก็ดีนะคะไพ่อย่างนี้แต่ถ้าไม่ใช่อาจจะแปลว่าคุณมีเกณฑ์ ใช้จ่ายเงินค่อนข้างเยอะได้นะคะ คือรายได้มีเข้ามาอยู่แล้วล่ะเพราะว่า ไพ่อ่ายังมีอัศวินไม้ที่ถึงลัคนาแล้วก็มีไพ่สตาร์ไพ่เล็งลัคนาก็เป็น The Magician นะคะ อาจารย์มองอ่าแล้วก็ยังมีไพ่สามเหรียญเป็นเรื่องของการหารายได้ที่โอเคอยู่ นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยมองว่าเป็นการจ่ายเงิน ออกไปอาจจะเป็นบางคนซ่อมซ่อมรถซ่อมบ้านหรือซื้อประกันอืมประมาณนี้ได้นะคะ โอเคค่ะตำแหน่งที่อยู่อาศัยก็ดีบ้านก็ยังดีอยู่แหละค่ะแต่อาจจะมีการปรับปรุงก็ดีค่ะไพ่หนึ่งไม้เท้าทาสีใหม่อย่างนี้ก็ช่วยได้นะคะอ่า ในตำแหน่ง บุตตะเป็นราชินีพระจันทร์อาจจะถ้ากรณีใครต้องการมีบุตรช่วงนี้จะมีบุตรยากแต่ถ้ามีบุตรอยู่แล้วไพ่นี้อาจจะแปลว่าบุตรของคุณอาจต้องการคำแนะนำคำปรึกษาหารือเพราะนั้นควรให้ความใกล้ชิดกับบุตรมากขึ้นหน่อยในช่วงเดือนพฤศจิกายนถ้าเป็นเรื่องของลูกน้องบริวารนะไพ่วันนี้ก็อาจจะแปลว่า ลูกน้องเฉื่อยไปนิดนึงนะคะ หรือลูกน้องกำลังคิดนะคะมีขยายเจ็ดดาบมองหาที่ใหม่ๆอยู่ก็มีนะคะอันนี้ก็ต้อง ดูนิดนึงว่า การดูแลลูกน้องอ่ะทั่วถึงหรือเปล่านะคะ แล้วก็ตำแหน่งอริเป็นเจ็ดดาบนี้ระวังเรื่องของศัตรูเก่าๆถ้าเราเคยขัดแย้งอะไรกับใครหรือเคย มีปัญหาอะไรที่ซุกซ่อนปิดบังอยู่ปิดบังข้อมูลอะไรก็ได้คุณต้องรีบเคลียร์เลยนะคะข้อมูลที่คุณปิดบังไว้เนี่ยมีโอกาสถูกตีแผ่ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ หรือถ้าเราทำอะไรไม่เสร็จเรากะว่าเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวจะทำให้เสร็จรอสักนิดเขาเรียกว่าทำงานเหมือนดินพอกหางหมูไว้ด้วยก็ได้นะคะอันนี้ต้องรีบเคลียร์ยังสามารถจัดการได้นะคะ ในตำแหน่งคู่ครองคนรักเป็นไพ่เดอะเมเชียนนะคะ อ่าแล้วมีไพ่เจ็ดดาบ ติดกันอยู่เนี่ยอาจจะแปลถึงความหวาดระแวงต่อกันก็ได้ระวังมีปากมีเสียงระวังคำพูด นะคะเพราะขยายด้วยไพ่สามเหรียญ จริงๆแล้วอาจจะแค่ เรื่องเก่าๆไม่ว่าทั้งเราและเขาอ่ะเคยเป็นประเด็นปัญหาแล้ว เอามาเป็นประเด็นขัดแย้งกัน เพราะฉะนั้นต้อง เอ่อ balance อารมณ์หรือ ไพ่ Star เนี่ย control ตัวเอง ฟังเหตุฟังผลคนอื่นบ้างอ่ะ ฟังเหตุ ฟังผลคนรักนะคะทุกอย่างก็จะคลี่คลายอาจารย์มองหน้าไม่ถึงขั้นเลิกอะไรกันหรอกนะคะ ภาพรวมนะคะก็ถือว่าโอเคนะคะเพราะว่ามองครบทุกใบแล้วนะคะอาจารย์มองก็ผ่านได้แหละนะคะก็โอเคนะคะขอจบการพยากรณ์ไว้แค่นี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ